สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะพี่น้องวันนี้อยู่บ้านคุณแม่ ยุ้ยนี่ลุย ชาแนลนะคะพี่น้อง พอมื้อนี้เพิ่นเตรียมงานขึ้นบ้านใหม่นะคะพรุ่งนี้ก็ขึ้นบ้านใหม่แม่ยุ้ยแล้วสิบสี่มกราคมเอ้ยสิบสี่มกราคมสิบสี่มีนาคมนะคะเป็นมื้อฤกษ์งามยามดีนะคะพี่น้อง พอเพิ่นจะขึ้นบ้านใหม่มื้อนี้ก็สิมีหมอลำมาให้ชมนะคะพี่น้องแต่ว่าชมในกลุ่มปิดนะคะทางออนไลน์แต่ว่าอ่าอยู่บ้านอยู่บ้านแม่ยุ้ยนี่ก็แขกผู้มีเกียรติก็ดูหน้าเวทีกันเลยแต่ว่าอ่าพี่น้องทางไกลกับทางชมทางออนไลน์ทางกลุ่มปิดซื้อตั๋วนะคะถ้าใครซื้อตั๋วรอบนี้ก็จะได้ดูวันที่สิบสี่แล้วก็วันที่สิบเก้าด้วยนะคะนาริตะไลฟ์นะคะตอนมื้อนี้หนูอยู่บ้านแม่ยุ้ยเพราะว่าจะเอากล้วยมาให้แม่ยุ้ยนะคะกล้วยเจ้าหวีเธอ ซีหวีนะคะพี่น้องแม่ตัวเล็กเพิ่นฝากมาให้แม่ยุ้ยเพราะเพิ่นได้ยินข่าวว่าแม่ยุ้ยจะขึ้นบ้านใหม่เพิ่นก็เลยฝากกล้วยมาให้แม่ยุ้ยเฮ็ด ขนมข้าวต้มอหย่างประมาณนี้สินะคะพี่น้องตอนนี้ถึงบ้านแม่ยุ้ยแล้วนะคะเฮากำลังสิลงไปนะคะพี่น้องตัวเล็กเป็นผู้ถือกล่องให้เพิ่นบ่เข้ากล่องนะคะโอเคเดี๋ยวเราลงกันเลยค่ะ นี่กล้วย มีสี่หวีนะคะ
อยู่ข้างในอีก
ว้ายเนี่ยเดี๋ยวเอาไปก้อนสองหวี กล้วยเอาไปแล้วสองหวีนะคะเหลือสองหวี
คุณพ่อกำลังทำความสะอาดบ้านนะคะทุกคน
เขาเจ้าเพิ่งกำลังกวนเพื่อนพี่น้อง แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
อันแม่แม่จะเรียกเพื่อนฝากกล้วยมาให้แม่ให้ขนม สี่หวีค่ะ
ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวบุญหลายๆเด้อ
ค่ะ
โอเคค่ะอันนี้ก็แม่ต้อมนะคะน้องมาหอดทุกทีเอากล้วยมาให้แอนแม่แล้วก็จะออกไปทางงานให้บออยู่บ้านพักนะคะ อัน อันนี้ก็พอเอ้า ไปไปรุ่นหลวน โอเคนะคะอันนี้เพิ่งกำลังเมียทำความสะอาดแล้วพี่น้อง พ่อแม่แล้วแม่เนาะ
แม่ว่ามาบ่
อันอันแม่หนูหนูแม่อันแม่ไปเลยค่ะ
แม่
อันแม่หนูบ่ได้บอกแล้วเดี๋ยวไม่ได้บอกเรา
กล้วยนวลยังมากกล้วยแม่ก็ได้บอก
แม่ค่ะแม่ไปเลยมาฝากมา ต้นหนูว่าเมื่อวาน บ้านเรียก
ค่ะ
จ้าแม่โอเค อยู่เย็นเป็นสุข
การทำบุญน้ำกัน
จ้าเดี๋ยวไปหาไม่อยู่กันกันพี่น้องจะเข้า
ดังกับว่าใจได้อายก็ได้
ป้าป๋าก็รอแท้
โอ้ย
ปูนะคะไหว้ปู เรียกปูให้โชคให้ลาบพี่น้อง ปูให้ใส่โชคให้ลาบ บ้านแม่ยุ้ยนะคะป้าช่องดูสิ นี่เป็นเทือกที่สองที่ไทยคลิปบ้านแม่ยุ้ยนะคะเพราะคลิปตอนเดี๋ยวเพิ่นยังไม่ได้เหลียวคักนะคะ
กำลังบอกเพื่อนดูสิอยู่เห็นดูสิมากกันเลยเศร้าบอก
ดีค่ะ
แต่งสุดสวยแต่ว่าคนน่ะ
ปิดประตูแน่เนาะ
นั่น จังสี่ล่ะจังว่าจังว่ามักบอกเพื่อน
โอ้ติดแอร์แล้ว
เปิดแอร์จ้า
แม่แม่
มันไม่เห็นอย่างไรนางรับแอร์
บ่เห็นดอกดูสิตัวใหญ่
อย่างแม่คือว่าปากว่ายิ้มแน่
มันดูดไป สวัสดีค่ะ
นั่งสวนในพี่
เอากล้วยมาฝากฮะ
มาดูดเอาแอร์มึงนะเอาก็อีสู้ไก่กันเลยหนู
นั่งสวนในพี่
ดูดเอาเลือดเนื้อเมียไปเบิ
นี่พี่
ดบางนี่ล่ะจ้อยทำ
มาม่า
นี่นะ
แมว ไปนอนอยู่โรงพยาบาลกับบ่อ้วนได้เย็นสูจอยค่ะ
เพราะว่าสิทำความ
ที่เขาบ่แซ่บบ่
มันคิดหอดผัวหลายนะ
สะอาด
สวัสดีค่ะ
โอ้
โอ้
ย
เอาไก่มาหั่นเล็กมาหั่นไก่
เอา
เอาเข้าไปในหน่วยตากูเล็กเอาเข้าไปในหน่วยตา
เอากล้วยมาให้แม่สิดีเอาขนมมา
เอามาให้ยังมันเป็นลิง
โอ้ย มาให้ขนมเอาให้แม่ต้อมคุณ
โอ้ เอากล้วยมา
ว่าหัน อุ้ยบ้านไม่อยู่พี่น้อง
ปฏิหอขนมแล้วพอดีเลยล่ะได้คนขับรถแล้ว
สวยก็สวยงดงาม
เออ
จะไปใส่ไหม
ไปซื้อของ
บ่แม่นน้องสิไปธุระอยู่บ่
อ่ะ
ไปซื้อของนี่
อยู่เรื่องบ่
สิไปไสอยู่บ่
เดี๋ยวรถต้อมไปนะ
สิเอารถเป็นบอดไปล่างมาเจตีไปล่าง
โอ้ยกระโดดได้ยายบีไม่
โอ้มีธุระอยุนมา
เมียน
อีเพ่นไปรถมา
เล่นเรารถเลย
อีเพ่นก็ขับบ่เป็นรถน่ะต้อมให้ครับขับบ่เป็น
บอกว่าให้ไปส่ง ไม่เอาไป เป็นอย่างเออก็ครับ
อันนี้นะคะบ้านเพิ่งก็ใส่
รถไฟ
อุ้ยแบบเรียบหรูนะคะพี่น้อง
สวยค่ะยังว่า
รถรถไอ้ตอม
สว
เลี้ยวไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งมัน
ย
แต่ว่าถ้าเป็นอยู่บ่
เท่เด้ พี่น้อง หลังจากที่เราไปถ่ายงานในบอสแล้วนะคะจากกลับจากบ้านแม่ยุ้ยไปถ่ายงานในบอสอันก็ไม่อันเบิ้ลถ่ายแล้วดอกพี่น้อง อันบ่แล้วเพราะว่าบอสแล้วว่าโอ๊ยเดี๋ยวไปถ่ายเองเพราะลืมอันล้างเล็บประสนประสัน เดี๋ยวเพิ่นสิล้างเล็บก็สิถ่ายเองเพิ่นว่าซั่นก็เลยบ่ได้ อันถ่ายเพิ่นดอกพี่น้องบัดแต่ว่าก็ได้เอารถไปล้างให้บอสนะมาเจตี้นะเอามาเจตี้ไปล้างก็ไปด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูกหนึ่งสองสามนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนสมาชิกคนที่สามล่ะ
ใส่ซ้ำพอไม่ดูว่าบ่ดีบ่ได้
นี่ไง หนึ่งสองสามแก่
เห็นนะ
น้องเนเจอร์นะคะ นี่พี่น้องเบิ้งเธอหมวกที่ดีเอาลงมาเอาลงมาตำๆแหม่ไม่ถึงเห็น อุ้ยเขาเกียร์ซอยกันนะจ๊ะมันตรงแอร์พี่น้องนี่
อือฮึ
เพราะมันมีแอร์ออกจากพวงนี่เพิ่งเอามาตรงแอร์ น้องเนเจอร์ ผมชื่อเนเจอร์ น้องพี่ทุเรียน
อืมเรียนไปไหนแล้ว
น้องพี่ทุเรียนกลับขึ้นสวรรค์แล้ว ผมเลยมาแทนผมเลยมาเป็นความสุขต่อให้คุณพ่อคุณแม่
คนดี
อุ้ยพุ่งพุ่งเด้อพุ่งเด้อ เอาเธอ
อะไร
เขาเลี้ยงเขากับหักจังสิแม่ ก็มา ก็เหมือนลูกว่ามีมีลูกบ่ได้หรอกพี่น้องชาตินี้เนาะมันก็เลี้ยงจังสิล่ะ จังบ่เหงาสองคน
สองคนคนนี้
สองคนผัวเมียกันจังสิบ่เหงา นี่ นี่ ก็ได้ซื้อเธอได้อหย่างแน่ก็บอกสู่พี่น้องฟังแน่
ฮะ
ไปเรื่องเอารถไปล้างให้บอสแล้วก็ได้อหย่างมาแน่
ได้ของให้น้องนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นตัวเล็กทุกคน
ได้หัวอาหารได้อาหารให้น้อง
แมน
แล้วก็
ทำงานนะคะทุกคน
อ่าแนวใส่น้ำใส่นมใส่อาหารนะคะพี่น้อง
นี่นะคะแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านว่าตัวเล็กเอ่อไปซื้ออัน
กระเบื้องพี่น้อง
กระเบื้องพี่น้องค่ะ
ซื้อกระเบื้องมันแต่รอบเช้าพุ่นละ
ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่มนะคะ ซื้อเพิ่ม ไปซื้อกระเบื้องเพิ่มนะคะทุกคน
อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละประมาณนี้นะคะ
ใช่ก็สิเก็บรายละเอียดเพราะตัวเล็กอันส่งลิงก์อยู่นะคะ เลยไม่ได้นี่เมื่อกี้
เพราะว่าบอดบอดเพิ่นไลฟ์สดนะคะพี่น้อง
แมนตอนจะเคลียร์ลิงก์เก่าออกออกอันให้เพื่อนอันกดลิงก์เขาไม่ซึ่งอันเพื่อนบ้านไหนซื้ออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็จะเอาเอ่อ
กระเบื้อง
กระเบื้องที่ตัวเล็กซื้อนะคะ
แล้วก็เอาน้อง เอาน้องเนเจอร์ไปไว้นะคะ
ใช่ค่ะ น้องชายจะเป็นคนเลี้ยงให้นะคะ
โอเคเดี๋ยวเราเดินทาง กลับบ้านตัวเล็กกันจ้าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนถึงบ้านนะจ้า หลังจากเมื่อคืนนี้นะคะเอากระเบื้องไปไว้บ้านตัวเล็กนะคะตอนนู้นบริถ่ายคลิปซ้ำเพราะเมื่อคืนนี้ฝ่าวแห้งนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปวันนี้นุชก็ขอเนี่ยมาปิดคลิปเป็นวันวันนี้นะคะวันหลังนะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ โอ้ก็สวยนะมันนี่
บริษัทจะเม็ดบ้านในเสือง
บอก บอกไอ้ซี่คนนี้สีผมแหม
โอ้
ถ้าเวลายอมผมมา
มันจนเก่าแล้วเธอ
นั่นละกระซาง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นุชจะสิ ไปขึ้นบ้านใหม่ไม่ยุ่ยนะคะแต่ว่าเมื่อคืนมีอาการ แบบท้องเสียเข้าห้องน้ำเป็นสิบสิบรอบอะพี่น้อง ก็เลยแบบ อ่าสิว่า <laughs> ตื่นสวยแหน่จักหน่อยนะครับอาจจะไปบ่ทันตอนพิธีเพิ่นขึ้นแต่ว่าตอนสิไปเพลเพลพระนะคะไปทันตอนเพลพระอยู่นะคะ ก็จะไปตอนนี้แหละนะคะโอเคนุชฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะโอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบาย